ครับวันนี้เรามาเล่าค่าว สี่บทฮ่ำนางจมของท่านพญาพรหมกันต่อนะครับ อันบทที่สี่นี่ก็ได้ไปอยู่สามสิบสามตอนแล้วนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ สามสิบสี่แล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเหลือแต่ประมาณสามตอนก็จะจบแล้วนะครับเห็นไหม อันพญาพรหมก็เริ่มสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วอ่าเราลองไปก่อนแล้วครับ อ่า เราจะเดินค่าวกันต่อนะครับไปดูลักษณะของการเขียนค่าวของเปิ้นให้ก่อนนะครับอันค่าวพญาพรหมนะเปิ้น อ่าเปิ้นเป็นค่าวโบราณนะครับเปิ้นเอาฉันทลักษณ์และหลักการเดินค่าวมาจากค่าวหงหินแล้วก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลวบ้านหลังบ้านหน้านะเห็นไหม ไอ้เจ็ดตัวเตียวก็คืออันมันจะทำมือวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ยเน้นแล้วมันเป็นสามกำไปก่อนได้ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสามกำสามกำสามกำเห็นไหม สามกำสามกำสามกำเห็นไหมสามกำเห็นไหมเนี่ยเน้นแล้วมันเป็นสามกำถ้าสมมติว่ามันอธิบายความชัดก็อนุโลมมาเป็นสี่กำได้เนี่ยเนี่ยโอเคนะไงมา อ่าก็ ประมาณเฮ้ยมันได้สักกึ่งกึ่งกันนั่นนะเออก็มันก็คล้ายๆก่อนแปดตลาดในภาคกลางแล้วครับเห็นไหม เปิ้นบอกบอกบาทมันมีแปดกำเห็นไหมถ้าอธิบายความชัดเปิ้นก็อนุโลมมาเป็นเก้ากำเออนั่นน่ะมันเป็นอันลักษณะของอัน อ่ากฎเกณฑ์ที่มันสร้างมาจากโบราณมันเป็นอย่างนั้นนะครับเอามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ ปกติแล้วอัน ค่าวโบราณหงหินค่าวสี่บทอันอย่างนี้นะครับเห็นไหม เปิ้นจะมีเขียนเป็นบทเป็นบทนะครับบทย่อยๆบทย่อยๆหนึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับเห็นไหมมาอ่ามา อ่ามาเอามาเลื่อนก่อนเลยมา บาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมอันอันบนนี่มันหาเปิ้นยกเว้นยกเว้นยกเว้นนะครับเปิ้นเอาบาทหนึ่งกับบาทสามเนี่ยไปยุบรวมกันเนี่ย มันก็จะหายไปบาทนะครับเออโอเคนะครับ อ่า มันก็อัน เหมือนกับอันอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยสองเนี่ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันบาทที่สองเลยมันมันหายไปบาทหนึ่งแล้วเห็นไหมโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับเอาวันนี้เรามาดูฉันทลักษณ์อะไรนะครับเรามาจะเริ่มดู อ่าตั้งแต่บาทอ่าบาทที่สองนะครับบาทก้อมเข้าก้อมนะครับมามา เริ่มเลยนะครับ อันวรรคใต้วรรคที่หนึ่งว่าวรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมเปิ้นบอกว่าลงในเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้นานเออเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับมา อันวรรคที่สองลงด้วยเสียงจัตวาครับถือนะครับถืออ่าเป็นเสียงจัตวาครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สามมาลงด้วยเสียงอันนะสามัญครับมือนะครับมือเสียงสามัญครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออเซี่ยว <laughs> อันนี้เนี่ยโทพิเศษตัวเมืองอันนี้มันเป็นสำเนียงของไตยวนนะครับ เซี่ยว เขี้ยวคอน เห็นไหมมันเป็นเข้าข้า เห็นไหม อันนี้เนี่ยเนี่ยแข้งอ่าเนี่ยมันเป็น เสียงอัน เสียงโทพิเศษมันจะสูงกว่าอันเสียงภาษาโทไทยไปครึ่งเสียงนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาไล่ความกันนะอันนี้เป็นเสียงอ่าของไตยวนนะครับบอกว่าไตยวนเชียงแสนเชียงใหม่ สี่คิ้วสระบุรีราชบุรีเหมือนกันหมดนะครับโอเคนะครับต่อไปเป็นบาทที่สามนะครับ อ่านใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามมันบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออจนจนเป็นเสียงจัตวาครับโอเคนะครับจน <laughs> ก็ได้สองอย่างนะครับแล้วแต่จะแต่งนะครับเห็นไหม อ่านวรรคที่สองลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองเขี้ยว เขี้ยวนะครับ อ่านวรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับเดียวนะเดียวเดียวนะโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้สิอ่าสิเป็นเสียงตีสั้นตีตายสิสิ <laughs> สิสิ โอเคนะครับอ่าได้ไปสองบาทแล้วครับอ่าต่อไปเป็นบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่ง บาทที่หนึ่ง ว่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งมันก็เหมือนใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยอันเดียวกันใช่ไหมเปิ้นให้ได้สองอย่างเท่ากันนะครับไอ้แม่ก็คือสามัญหรือจัตวานะครับไอ้แม่ ใจเออเป็นเสียงสามัญครับโอเคนะครับก็ได้สองเสียงนะครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สองลงด้วยเสียงอันตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้จี้เออจี้เออเป็นเสียงตีสั้นตีตายโอเคนะครับอ่าวรรคที่สามลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเกิ้งอ่าเกิ้งเกิ้งโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับนายนายนะครับนาย ก่อนจะลงคำว่านายสามัญ <laughs> อันกำหน้าของนายเนี่ยอันนั้นเนี่ยสองกำหน้าเนี่ยอันพญาพรหมก็จะมีสองเสียงเท่านั้นนะครับเออก็คือเสียงสามัญหรือจัตวานะครับเห็นไหมตางนายสามัญสามัญเห็นไหม หรือเสียงจัตวาสามัญเท่านั้นนะครับเออถ้าลูกศิษย์พญาพรหมก็ เวลาเขียนเข้าก็บอกเข้าไปพอผมดู <laughs> เอาละต่อไป เอาเป็นบาทก้อมเข้าก้อมนะหรอเหมือนอันนี้เนี่ยเหมือนอันที่เขาว่าไปเนี่ยอันนี้ก็คือบาทก้อมเข้าก้อมนะครับเห็นไหมอ่าบาทก้อมเข้าก้อมบาทที่สอง ใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเพิ่นบอกว่าลงเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้น้องเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับแม่น้อง วรรคที่สองลงด้วยเสียงจัตวาครับหลายนะครับหลายหลายเป็นเสียงจัตวาครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สามมันลงด้วยเสียงอันสามัญครับนายนะกันนายโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอ่าข้า โอเคนะครับมาได้แล้วครับ อันนี้คือฉันทลักษณ์อ่าอันเนี้ยสีชมพูที่หมายไปคือเนี่ย มันเป็นฉันทลักษณ์ในสำเนียงของไตยวนนะครับเออท่านจะไปเอาเสียงของไตลื้อมาโป้นมาได้นะครับมันแบบมันแบบมัน มันมาตรงมาตัดกันนะครับเห็นไหมท่านจะเอามาปนมาได้ป่ะเอามาเทียบกันหรอก <laughs> อย่างเช่นเนาะอย่างเช่นอันเนี้ย นอนเอออันนี้ไตยวนนะครับก่อนนอนนะอันนั้นเสียงตีไหมอ่าแต่อันแต่เลือแต่ยองเปิ้นออกเป็นเสียงโทนะครับเป็นนั่นนะครับเป็นนั่น <laughs> ไอ้ก้อนเนี่ยก้อนเห็นไหมก้อนเสียงเอกนะเห็นไหมแต่อัน อ่าไตแต่เลือแต่แต่ยอง เปิ้นออกเสียงจัตวาครับเป็นก้อนนั่นก้อนนั่น <laughs> ก้อนนั่น <laughs> ไอ้ถือเนี่ยเสียงจัตวาเนี่ยครับ <laughs> ไอ้ถือเสียงจัตวาเนี่ยมันมันปุ้นนะครับปุ้นมันก็ใส่ไม่โทไม่ตีว่า เออถือนะครับมากำถือไอ้กำก็เสียงจัตวามันก็กำถือ <laughs> มันกำถือไปทางบนพุ่นนะเออเห็นไหมมันแบบมันแบบกำถือครับเห็นไหมอ่าแต่กำถือนี่มันจัตวาแล้วมันอยู่ตรงลุ่มไป <laughs> กำถือไหมกำถือ <laughs> กำถือเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไหมไอ้มือนี่ก็มันก็ใส่ไม่โทไม่ตีมาเสียงสมันเนี่ยนะครับ อ่ามือนะครับแปดก็เป็นแปดมือนะครับแปดมือนะครับ <laughs> แม่มันเป็นไหมอันเซี่ยวเสียงโทพิเศษไหม <laughs> เซี่ยวนี่เสียงโทพิเศษนะอันอันอ่าถ้าถ้าถ้าเป็นเป็นภาษาไทยนะครับ ซีกเซี่ยวนะครับภาษาไทยนะซีกเซี่ยวอันอันไตยวนเปิ้นซีกเซี่ยว <laughs> มันขึ้นไปบนหน่อยเห็นไหมแต่อันเซี่ยวเนี่ยอันอันอันไตเลือไตยองเปิ้นออกเป็นเสียงเอกนะครับเป็นเซี่ยวนะครับเป็นเซี่ยวนะไอ้ซีกนะซีกเสียงโทนะครับนะ อ่าแต่เสียงโทเนี่ยเปิ้นก็ลดมาเป็นเสียงเอกนะครับอ่าเป็นซีกนะครับเป็นซีกซีกเซียวนะซีกเซียว <laughs> เอาละเอาละเอาละเอายังเนี่ยเนี่ย อ่าเสียงแต่เลือแต่ยองมันเป็นนี้อะไรมามันมัน อ่ามันมันมาได้นะครับเอามาเขาถ้า อันนี้มันเป็นอันที่เครื่องหมายสีชมพูเนี่ยผมหมายไว้เนี่ยมันเป็นสำเนียงของไตยวนนะแต่ท่านถ้าจะจะสร้างอันฉันทลักษณ์ของตัวเองนะครับ <laughs> แต่เลือแต่ยองท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับเห็นไหมอันนี้มันสีชมพูนี่มันของไตยวนนะครับเห็นไหม ท่านก็ไปบอกกับคนเดียวเนี่ยนะอ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยเห็นไหม ใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สาม ลงด้วยเสียงตีครับจนนะครับจนนี่จนนะครับบัดก็บัดนี่จนจนจน เสียงตีครับเห็นไหมเห็นไหม อัน อ่าวรรคที่สองลงด้วยเสียงเอกครับเป็นเคียวนะครับเป็นคอนเคียวนะครับคอนเคียว เห็นไหมวรรคที่สามก็ออกลงด้วยเสียงตีครับเดียวเดียวนะครับเดียว เงินกับเงินเดียว ไอ้ซี่เนี่ยเสียงโทนะเปิ้นก็ออกเสียงโทเป็นซี่นะครับเป็นซี่นะครับ บอนี่ก็เป็นบอนะครับบอซี่บอซี่เห็นไหมท่านก็ไปสร้างคนเดียวนะครับเอาละ <laughs> สรุปแล้วว่าอันอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับเอาละ อันนี้ ท่านหูฉันทลักษณ์แล้วแล้วก็ท่านหูว่าเปิ้นห้องว่าข้าวนี่มันมาอย่างใดฉันใดนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อจะกำใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทนะเสี้ยวอ่าซี่เออนายเออข้าเออเนี่ยที่มันอยู่ใต้แต่ละบาทเนี่ยเพื่อจะเอาก้องไปก้องกับใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับก็ก้องคือสัมผัสสระนะเห็นไหม เสี้ยวเอามาก้องกับเขี้ยวเห็นไหมเนี่ยสัมผัสสระเอี้ยวสระเอี้ยวซี่เออมาก้องกับจี้อ่าเนี่ยสระอีสระอี นายเอามากองกับหลายสระอายสระอายเนี่ยโอเคหน่อยมามันก็เป็นอีไปกูบาทนะครับ มันมีกี่บาทกี่บาทก็บาทก็ต้องกองอีไปเรื่อยๆนะครับเออจะให้มันยาวได้ก็ยาวไปนะก็ยาวมันเจ้าข้าวก็ให้มันยาวไป อันเมินเมินไปนะไอ้เจ้าข้าวเจ้าข้าวนะห้องกันเจ้าข้าวเนาะเจ้าข้าวมันเมินไปโอ้เจ้าข้าวนั่นมันยาวไปบอกห้องห้องสั้นๆก็บอกข้าวนะห้องเขาว่าข้าวเออประเดี๋ยวเปิ้นห้องว่าข้าวกันหมดแล้วนะครับเอาละ อ่าตันโหละระวังบาทนี่ไปเอาสละประกองกันนะครับเออแล้วนี่ที่ระวังว่าก็เป็นยังไงกันครับเออเอาละเอาละ อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมระวังว่าอ่ะ เออเอามาจัดไปกู้ไปกู้ไปนะครับอ่ากู้ที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนี่เป็นยังไงกันครับเอออันกู้ที่สองเนาะวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยเออเป็นยังไงกันเราไปสัมผัสกันอย่างไรนะครับนะ อันกู้ที่สามเนาะวรรคที่สามวรรคที่สี่เนี่ยเป็นยังสัมผัสกันอย่างไรนะครับเออแม่หาเรามากอยนะครับกู้ที่หนึ่งนะครับเอาเอาโอ้กู้ที่หนึ่งก่อน อันกู้ที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะครับอ่าเอามาอู้ถึงอันค่าวหงหินก่อนนะครับเออค่าวหงหินนะมันเปรียบเสมือนอาจารย์ของท่านพญาพรหมนะครับเออเพราะว่า ท่านอันพญาพรหมเนี่ยเปิ้นได้ไปชำระนะครับค่าวหงหินมาตอนที่เปิ้นเป็นนานซิกใหม่ๆไปอยู่กับเจ้าหลวงลำปางนะเปิ้นคือชำระค่าวหงหินนะ ท่านพญาพรหมก็ได้จำได้จื่ออันฉันทลักษณ์หลักการเดินเข้าทุกสิ่งทุกอย่างจำมาหมดนะครับก็เลยเอามาพัฒนามันเป็นของตัวเองได้ไหมมันเป็นยังไงไหมในค่าวสี่บทเนี่ยไหม โทษทีอันค่าวหงหินเป็นว่าอีนะครับอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย ในการสัมผัสหรือสัมพันธ์กันเนี่ยเออเพื่อจะเน้นให้มันการให้มันสัมผัสกันแบบ เนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่ผมไม่ได้เอาสระมากองกันแล้วครับเออเพื่อจะอู้ไปลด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 เห็นไหมอ่ามันมาเหมือนระวางบาทระวางบาทสระกองกันเห็นไหมอ่าอันนี้ระวางวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยเข้าเห็นเพื่อจะเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเห็นไหมอ่า อันแต่ของท่านพญาพรหมนั่นเปิ้นก็พยายามเห็นน้อยนะครับ พยายามเพื่อมันได้อันอันสัมผัสอัน สละขึ้นมาเหียน้อยนะครับไอ้มาอ่า คือนักนักกันน้อยอย่างน้อยๆก็คือได้สักสามสิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างก็ได้นะมาคือมันได้นักนักหน่อยนะถ้ามันไม่ได้ก็เอาแบบเข้าหินละโอเคแล้วเอามาไล่ก่อนแล้ว อ่อนก่อนนั้นเออยังได้เออยังกับนั้นเนี่ยยังกับนั้นเนี่ยมันเป็นอันไม้พัดเหมือนกันครับเออไม้พัดเหมือนกันนะครับ ไอ้นั้นนี่มันสะกดด้วยตัวนอนหนูไอ้ยังนี่มันสะกดด้วยไอ้ตัวงองูไอ้ยังกับนั้นเนี่ย อ่าโบราณเพิ่นถือว่าเป็นการสัมผัสกันสัมผัสกันแบบไม้พัดอ่ะ <laughs> สัมผัสเลื่อนๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบัดเดี๋ยวนี้บ่นับถือกันแล้วนะครับไอ้นั้นกับยังเนี่ย <laughs> โอเคนะอันนี้เป็นการสัมผัสเลือนนะครับ สัมผัสเทียมเทียมสัมผัสเพี้ยนเพี้ยน <laughs> ใครว่าได้ก็ว่าไปโอเคนะครับอันต่อไปแล้วครับ บัดนี้จนทาลนเออจนก็ลนอันนี้อันนี้เต็มตัวนะครับอ่าสละนะครับสละนะครับจนก็ลนโอเคนะครับอันนี้แบบสละนะครับ ต่อไปแล้วครับ บ่ใจว่าใจ พี่แข้ง <laughs> พี่แข้งทีจิ <laughs> ใจมันมีสละไอสละไอเดียวเนี่ยนะอันนี้เป็นห้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ <laughs> เห็นไหมอันแบบเนื้อเรื่องแบบข้าวหงหินนะครับโอเคนะครับอันต่อไปแล้ว กุลแห่งน้องอ่ามีมาก <laughs> มีมากน้องมีมาก <laughs> มากลงหลายไหม เห็นไหมอ่าอันเนี้ย อันนี้เป็นห้องว่าเป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ <laughs> เอาเนื้อเรื่องเป็นไงไม่ได้สละไม่ได้โชนะโอเคนะครับมา ก็สรุปแล้วก็อันสัมผัสอ่าเนื้อเรื่องเหตุสองตี้นะครับ สัมผัสสละเหตุตี้นะครับหนึ่งตี้นะครับโจรก็ลนสัมผัสเทียมเทียมเห็นหนึ่งตี้นะครับนั้นกับยังนะครับโอเคนะครับ <laughs> อันต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับอ่าเห็นไหม อันวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยก่อนที่เขาจะไปวรรคที่สองวรรคที่สาม เขามาอู้ถึงหลักการเดินค่าวก่อนนะครับ <laughs> ค่าวโบราณเนี่ยเดินค่าวแบบเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบ้านหลังบ้านหน้าเนาะไอ้เจ็ดตัวเตียวก็คืออันนั้นเนี่ยวรรคหนึ่งกับวรรคสองเนี่ยวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ย อ่าของแต่ละบาทเนี่ยอ่าเห็นไหม ถ้าต้องทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวไปก่อนนะเจ็ดตัวก็เขียนไปก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเนี่ยเจ็ดตัวเตียวเตียวไปก่อนนะ ไอ้วรรคที่สามเนี่ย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 วรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับก็คือใต้วรรคที่สามเนี่ยต้องเหลียวมาหาใต้วรรคที่สองนะใครไหม หามาอู้ถึงอัน อ่าวรรคที่สองวรรคสามของบาทก้อมเข้าก้อมนี่ก่อนเห็นไหมอันเปิ้ลบอกว่าอันอันใต้วรรคที่สามนี่ฮือเหลียวเน้นเน้นฮือเหลียวไป ไปหาใต้วรรคที่สองนี่แบบสละนะครับแบบสละ <laughs> เน้นนะครับเน้นนะไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับนะครับเห็นไหมมือเหลียวมาหาถือ <laughs> ไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับนะครับอ่าเพราะว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ว่าไอ้คำว่ามือเนี่ยนะสมมติว่ามันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ย <laughs> เป็นมือเออเป็นมือเป็นมือ <laughs> ไอ้มือมือมือน่ะมันจะอยู่ใต้วรรคที่สามนี่มันได้ละ เพราะว่าใต้วรรคที่สามของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยปกำหนดเราเป็นเสียงสามัญนะครับอ่าจะต้องเอามือมือมือไปไว้ตรงหน้านะแล้วก็ลงในเสียงสามัญเนี่ยนะครับแล้วก็แต่งเป็นหัวให้โยงเห็นนะครับที่ผ่านมาก็อธิบายเป็นนักนะครับก็พื้นพื้นดูนะครับ <laughs> เอาละต่อไป วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามอ่าและวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เปิ้นเปิ้นอนุโลมให้เหลียวไป แบบสระก็ได้เออหรือแบบอันเนื้อเรื่องเออก็ได้นะเนื้อเรื่องก็คือคนละสระนะครับโอเคนะครับเห็นไหมมันเหมือนทางหน้าเนี่ยเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่ละเห็นไหม อ่าเอา เดียวเออเหลียวมหาเขี้ยวเอออันนี้เหลียวแบบสระนะครับเดียวสระเอวสระเอวนะเหลียวมหาเขี้ยวหน่อยมาอันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนะเกิ้งเหลียวมหาจิ <laughs> อันนี้มันคนละเรื่องอะไรมาไอ้จิกับเกิ้งเนี่ยไหมโอเคนะครับไหม โอเคนะครับเห็นไหมก็ได้สองอย่างนะอ่าถ้ามันได้อย่างใดก็ดีเห็นไหมอันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทก้อมเข้าก้อมเลยนายเหลียวมหาหลายอ่าโอเคนะครับไหมโอเคนะครับ ต่อไปเป็น วรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอ่าอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะฮะมาอู้ถึงอัน อ่าของของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามนี่ก่อนเห็นไหมอ่าเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นถือว่าอันซองตัวหลังเนี่ย อ่าเมื่อสมัยของพิมพ์เลี้ยงมือใจนะครับมาเพิ่นถือว่าสองตัวหลังเนี่ยสองตัวหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยด้วยสระหรือด้วยอักษรนะสองอย่างนะครับสระหรืออักษรนะครับถ้ามันสัมผัสได้เนี่ยมันมันจะทำให้ข้าวมันบื้นเลื่อนไหลก็คือมันเป็นลงแล้วหรอมันลงใต้บาทแล้วหรอครับมันลงใต้บาท อ่าเห็นไหมมันจะลงงามนะครับลงงามเห็นไหมอันเนี้ยเห็นไหมอ่าเอาบอกไล่ก่อนหรอ เดียวบอเออเดียวก็บอบอกเกี่ยวกันเลยมาบัดถึงบ่ได้ถึงสระอันเหลืออันอักษรไหมเกิ้งตางเอออันนี้ก็บ่ได้เหมือนกันไหม ครับ อ่านแต่ก็บอกให้โฮมได้นะว่ามันอันนี้มันบ่สัมผัสนะครับบ่สัมผัสสักอย่างนะครับแต่บอกให้โฮมแล้วนะครับว่ามาร้อยปีที่แล้วสมัยของพิมพ์เลี้ยงเมืองใจนะ เปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับอ่าแต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับอ่าวรรคใต้ของบาทที่สามและบาทที่หนึ่งเนี่ย <laughs> โอเคนะมันก็จะทำให้แต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคสี่วรรคเหมือนเดียวหันปัจจุบันนี้นะครับเหตุผลก็คือนะครับ <laughs> ใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเนี่ยเปิ้น อ่ามีฉันทลักษณ์เฉพาะว่าแล้วก็คือเสียงสามัญแล้วก็ <laughs> อันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือเสียงอ่าโทพิเศษโทเมืองแล้วก็ <laughs> โอเคแล้วครับ <laughs> อู้อีกมันเป็นการบังคับเราด้านก็คงจะเข้าใจนะครับ <laughs> เอาละต่อไป สำหรับอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยแม่เนี่ยอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับอันวรรคหนึ่งวรรคสองตั้งหน้าเนี่ยเห็นไหม สรุปแล้วก็คือสัมผัสสระก็ได้เออสัมผัสเนื้อเรื่องก็ได้เอากึ่งกึ่งกันนะอย่างไรก็ได้โอเคนะก็เห็นไหม ติดแปดมือแต่เฟือง <laughs> เห็นไหมมือแต่เฟืองเห็นไหมอันนี้เป็นการสัมผัสเป็นเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหม อันนี้เราตัวแห่งนายจำไว้คือข้าอันนี้ก็เนื้อเรื่องไม่ได้ไหมมันต้องเอาสระมาก้องกันเออโอเคนะครับ <laughs> ได้ถึงสองอย่างนะครับถ้ามันสระได้ก็ดีนะก็เออโอเคนะครับเอาละ อธิบายไปหมดนะครับอ่าสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเอออู้ไปหมดนะครับทองแกะทองแกนไปหมดนะนะกูจุดกูจุดกูจุดจี้ให้ดูหมดนะครับอ่ามา แต่อย่างว่านะครับ <laughs> อัน พญาพรหมนั้นมันเป็นลูกศิษย์ของท่านอันอันค่าวหงส์หินนะครับเปิ้นยังบ่ลืม อ่าเต้าอี้เปิ้นยังบ่ปอเนี่ยที่อู้มาเนี่ยอ่าเปิ้นยังเปิ้นยังเน้นแหมสามที่ยังนะครับตามค่าวหงส์หินนะเออ อ่าเพราะว่ามันอันเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบ้านหลังมันน่ะมันเป็นข้าวจ้อยแล้วครับอ่าเปิ้นจะทำให้มันจ้อยไป ไปไหลไปเลื่อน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  เวลาอ่านก็อ่านไปเลื่อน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 เห็นไหมอ่าอันที่เปิ้นจะเน้นนั่นแหละก็คืออันแรกนะครับ เน้นเอกทรงนะครับ <laughs> เน้นเอกทรง <laughs> มาแล้วเอกทรงเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ ก็เอกทรงมันเป็นอย่างนี้นะก็มาเปิ้นหันเสียงตีนั่นนะอยู่ที่ไหนมันนั่นแหละเสียงโทพิเศษเนี่ยอยู่ที่ไหนมันนั่นนะ เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับใส่ได้นักๆนะครับใส่นักๆนะอ่า ถึงใส่บ่ได้ก็บ่เป็นอย่างก็เว้นไปพ้องแต่พยายามใส่ได้นักๆเอกทรงนะเห็นไหมอ่าอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ <laughs> ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าอย่างเช่นเห็นไหมไม่เอกเสียงเอกเห็นไหมก้อนอ่าก้อนนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหม ไม่เอกเสียงโทนะครับอ่าว่าว่าไม่เอกเสียงโทเห็นไหมอ่าแล้วก็เสียงเอกนะครับเสียงเอกแปดอ่าแปดนี่เสียงเอกเห็นไหม เสียงโทนะเสียงโทอยู่ไหน <laughs> เสียงโท <laughs> มากเนี่ยมากเสียงโทเห็นไหมเนี่ยโอเคนะก็สี่แบบนี้นะครับ ไอ้สี่เสียงเนี่ยที่ไปจะเอาไปส่งอันอันนำหน้าอันเสียงอันเสียงตีและเสียงโทพิเศษนะเออเห็นไหมแล้วมันจะม่วนนะครับเห็นไหมอ่าครับก็เดี๋ยวเราไปไล่ก่อนนะครับอ่าอันที่สองที่มันจะเน้นนะครับอ่า มันจะเน้นอันอ่ากำที่มันเป็นอักษรตัวเดียวกันสองตัวติดกันเนาะอย่างเช่น ค่อนเขี้ยว <laughs> มันเป็นคอคอใช่ไหม <laughs> อ่า มันเป็นคอคอนะก็เห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่า อันที่สาหรือหลวงหลายอ่าหลวงหลายมีมากอ่าโอเคเนาะเห็นไหมอ่าโอเคเนาะ <laughs> ได้ได้หลายอย่างนะโอเคเนาะอันต่อไปอันที่เปิ้นจะอันเน้นนะครับ คือเน้นอันกำที่มันเป็นอันสระตัวเดียวกันสองตัวเนาะเออติดกันนะอย่างเช่นเนี่ย ออนก้อนอ่าสระออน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 เนี่ยมั้ยออนก้อนที่จี้อีก็ยังได้นะครับที่ก็จี้ไหมว่ากับใจเนี่ยก็ยังได้ไหมสระอากู้ไหมโอเคนะครับ อันที่สี่ที่เปิ้นจะเน้นนะครับก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ <laughs> พญาพรหมนี่เปิ้นใส่มาบ่อยนะครับบ่อยนะครับ อย่างเช่นไปปูนไปแพ้ <laughs> คำว่าไปมันซ้ำอยู่ในวรรคไหนมาบาง ไปมันซ้ำแต่เปิ้นฮ้องว่าซ้ำม่วนอ่ะบางทีมันซ้ำต่างวรรคก็มีนะครับของท่านพญาพรหมเนี่ยต่างบาทก็ยังมีนะครับ <laughs> โอ้เปิ้นลูกเล่นมันมีนักนะกำซ้ำม่วนนะครับเอามาไล่ก่อนแล้วครับ ออนก่อนนะครับออนก่อนนั้นเป็นอันสระออนสระออนหนึ่งกู้สระกู้นะครับออนก่อนแล้วก็นานมันเสียงตีมาอ่าอันก่อนเนี่ยก่อนนี่มันเป็นอันนั้นอ่าไม่เอกไม่เอกเสียงเอกนะครับ <laughs> ไม่เอกเสียงเอกก่อนแล้วก็ก่อนอ่า ก่อนทรงนานเห็นไหมอ่า ออนก่อนเป็นสระอสระกู้เห็นไหมก่อนนั้นมันเป็นเอกทรงนะครับ ยังได้กำถืออ่าติดแปดมืออ่า แต่เฟืองจิกเจียวไอ้เฟืองเนี่ยแม้กระทั่งอยู่เฟืองอยู่ตรงหน้าเนี่ยแม่เฟืองเนี่ยไอ้เฟืองเนี่ยมันเป็นเสียงตีแล้วก็เฟือง <laughs> เฟืองเห็นไหม เปิ้นยังลู่เอาเอาแต่มา ส่งให้ก่อนแล้วก็แต่เฟืองให้ส่งเสียงตีไปแล้วก็เสี้ยวนี่มันอันอัน เสี้ยวนี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหมเปิ้นก็เอาซีกเนี่ยซีกนี่มันเป็นเสียงโทนะครับเสียงโทก็คือเอกส่งชนิดหนึ่งเห็นไหมซีกมากซีกมากเห็นไหมเสียงโทนะครับไหมส่งเสี้ยวเห็นไหมเอกส่งถึงกู้นะครับเห็นไหม <laughs> บัดนี้จนเออทาลน ค้อนเขี้ยวไอ้ค้อนเขี้ยวเนี่ยมันเป็นอันคอคอนะครับ <laughs> คอคอ <laughs> ค้อนเขี้ยวเห็นไหมค้อนเขี้ยวนะครับเห็นไหมอ่ามันเป็นคอคอนะครับ ทาลนเห็นไหมไอ้ทากับลนก็เสียงสามัญสามัญไอ้อันค้อนอ่าไอ้เขี้ยวนี่มันแบบอันเป็นเสียงโทพิเศษมันมันมีเอกส่งป้นก็ใจไอ้ไอ้ค้อนกับเขี้ยวเนี่ยเสียงอันเสียงโทพิเศษกู้เนี่ยแล้วก็เป็นอันคอคอกู้เนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นไหมเอาให้มันอาลูถูไทยกันไปไม่ต้องส่ง <laughs> ทะลนทะลนค้อนเขี้ยว <laughs> อาลูถูไทยกันไปนะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่าไม่ต้องเอกส่งนะครับโอเคนะครับ พวงเงินเดียว <laughs> บ่สิ <laughs> ไอ้สินี่มันเป็นยังไงนะ <laughs> อันภาษารุ่นนั้นนะเปิ้นมาบ่สิ <laughs> มันมันเป็นยังไงบ่ได้บ่ได้ใกล้ได้กายก็บ่สินะ อันสินี่มันเสียงตีนะสีจันสีตายมาอันบ่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับบ่ทรงสิเป็นเอกทรงนะครับ บ่ใจเออนี่มันบ่ใจเอกทรงนะบ่บ่ใจไอ้ใจนี่มันเป็นอันเสียงโทนะครับเห็นไหมเป็นเป็นเอกทรงหรือกู้นะครับบ่ใจว่าอันนี้บ่ใจอันบ่ทรงใจนี่มันใจนะครับ <laughs> อันนี้บ่ใจว่าใจไอ้ว่ากับใจนี่มัน สระอากู้นะครับอ่าว่ากับใจเนี่ยอ่า เปิ้นฮ้องว่าสัมผัส <laughs> อันโบราณเปิ้นบอกว่าเป็นการสัมผัสแบบเลื่อนๆแล้วก็สระอานะสระอากู้ <laughs> ว่าใจนะครับ ปี้แข้งแข้งเนี่ยเนี่ยแกล้งแข้งแข้งแข้งเสียงโทพิเศษนะครับอ่านปี้นะเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทนะปี้ทรงแข้งปี้ทรงแข้งนะครับปี้ทรงแข้ง ทีจิอ่าจินี่มันอันนั้นเสียงอัน จิมันอันเสียงอัน เสียงเสียงตีตีสั้นตีตายนะครับไอ้ที่นี่เป็น ไม่เอกเสียงเอกเนื้อที่ทรงจิปี้ทรงแข้งเอกทรงนะครับ เกิดผู้เกิ้งอ่าเกิ้งนี่มันเป็นอันอ่าเกิ้งมันเสียงโทพิเศษไอ้ผู้นี่เป็นไม่เอกเสียงโทนะครับแม่แม่แม่ผู้เป็นไม่เอกเสียงโทนะผู้ทรงเกิ้งอ่าโอเคนะทรงเกิ้ง ส่งเสียงโทพิเศษไหมแล้วก็ลงด้วยตางนายสามัญสามัญนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับกุลแห่งน้องน้องมันเสียงตีไหมน้องเสียงตีไอ้แห่งนี่มันเป็นอัน ไม่เอกเสียงเอกนะครับแห่งนะครับแม่แม่แห่งทรงน้อง เอกทรงนะครับ แห่งทรงน้องมีมากอ่ามอมอนะครับเนี่ย มีมากอ่ะมอมออันนี้อักษรกู้นะมีมาก มอมอนะครับ แล้วก็ลวงหลายมันก็เป็นอันลอลอนะอักษรกู้ถึงเนี่ยสองกู้นะครับเห็นไหม ตัวแห่งนายอ่า ตำไว้กับข้าอ่ากับข้าแม่ตำไว้กับข้าอันข้าเสียงโทพิเศษอันกับเสียงจัตวาไว้เสียงตีตำเสียงสามัญเห็นไหมอ่าอันนี้มันมันมีเอกทรงก็เว้นไปพ้องอ่ะตำไว้กับข้า โอเคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ การเขียนค่าวของท่านพญาพรหมนะครับเออ อ่าก่อนที่มัน เขียนไปจะจบสี่บทอยู่แล้วนะครับมาเหลือแต่น้อยเดียวนะจะจบแล้วอันนี้ใกล้ๆจะลงแล้วนะครับโอเคนะเอามาเอามาฟังไปแล้วครับ เขียนจบอันสี่บทนี้แล้วก็จะส่งไปให้นางจมที่เมืองแป้คนนะครับเห็นไหมอ่า อ่อนก่อนนะเออเล่าขี้กังขี้หลังเห็นไหมยังได้กำถืออันนี้อู้ถึงเรื่องเงิน ยังได้กำถือไหมติดแปดมือแต่พวงสิกเซี่ยวเออได้จึงสิกจึงเซี่ยวมันก็พอพอมีอยู่ บัดนี้จน บ่เดียวนี่มันโจรเว้ยทาลนค้อนเขี้ยว พวงเงินเดียว บ่สิเงินพวงอันเดียวบ่ได้ยังมีเนาะ ตายแล้วมันโจรขนาดว่า บ่ใจว่าใจ พี่แข้งที่จิเออเกิด ผู้เกิ้งตังนายเออเนี่ยเนี่ยบ่ใจว่าพี่อันที่จิแกล้งนะอันเนี้ยก็เงินนะที่ว่าจะเอาเออเอาไปฝากเออไปนะมันมันก็ยังหมูกะไรอยู่นะ มันมันโจรนะเนี่ยได้ไหม กุลแห่งน้องเออเนี่ยที่ที่เอาไปแทนกุลแห่งน้องเนี่ยมีมากหลวงหลายเออมีนักขนาดของกุลอันที่น้องอยู่กับข้าเนี่ยตัวแห่งนายตำไว้กับข้าไอ้กุลก็มีนักนะครับอ่าไหมอ่าได้อุปถัมภ์ เออมาอยู่นี่ก็ช่วยกัน ตำตอแผ่นผ้าเออนี่นี่ทอแผ่นผ้าใส่น่ะ กับโภชนาเออกับของกินของว่าอุ่นต้องอุ่นฮ้อน <laughs> ไม่ใช่อุ่นต้องอุ่นฮ้อน โอเคนะครับอืม โอ้กุนนักขนาด ปี้ได้กิน ได้ปิงห่มซ้อนได้จึงกินได้จึงปิงจึงห่มจึงซ้อน <laughs> ปางก้อนกี้มีกุลโอ้น้องมีกุลก็ปี้นัก <laughs> ปี้บ่ห้างตุ้มตายลายสุนหายสุน จักหมายตอบกุล แห่งนายน้องเน่าเออทำปีบ่ตายบ่อันนั้นนี่ก็อยากให้มันแตนตอบกุลใส่กุลนี่สักน้อยน้องเน่ากับนางจมน่ะ <laughs> ปี้บ่มีสั่งเออ <laughs> ปี้ตอนเนี้ยปี้บ่มีสั่ง ฝากมาคือเจ้า <laughs> ที่จะฝากมาคือเจ้าเนี่ยเนี่ยไอ้ข้าวพวกนี้ที่เขียนมาสามสี่บทน่ะ <laughs> จะส่งมือนางจมน่ะ จับใส่ยามเมา ว่าได้เมานะแกแล้ว <laughs> หอดไล่โอ้โหมัน <laughs> เสียงยังละหอดไล่นะ <laughs> เป็นของกิน ครัวทรงเครื่องใจ จักฝากฮือยินอายเออจะเอาของกินของใจไปฝากไปฮือหน่อยยินอายก็คือ คนอื่นเพิ่นได้ยินแล้วก็อายนะครับมันโอ้ยินเพิ่นละอาย <laughs> จะอายนะก็อายน้ำหน้านะ โอเคนะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้คือข้าวประเด็นไว้ก่อนจะจบแล้วนะครับเรือสามตอนนะครับ <laughs> ก็จะเอา เขียนไปส่งไปฮือนางจมที่เมืองแปร่บ่แล้วตัวเองก็ถ้าจะ <laughs> หลังจากนั้นก็พึมาเชียงใหม่ไปนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ